นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตส <uum> <tradition S 2> ัมมาสัมพ <you> ุท <page> ธ <lunch> ัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมมาอะระหัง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  สัมมาอรหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอาระหัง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  สัมมาอระหัังสมมาอระหังสัมมาอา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 ระหังสัม สัมมาอารหัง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  สัมมารอาระหังคำอธิษฐานตอนกรวดน้ำลงดินบุญกุศลอันใดทั้งหลายทั้งปวงที่ตัวข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วในวันนี้ข้าพเจ้าขออุทิศให้แด่คุณบิดามารดาครูอุปัชฌาอาจารย์ญาติสนิทมิตสหาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายขอให้ทุกท่านจงมีส่วนในผลบุญนี้ทุกประการข้าพเจ้าขอน้อมส่งบุญนี้ไปให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอยู่ณการบ,บัดนี้ทำให้ข้าพเจ้ามีทุกข์ไม่ว่าท่านจะติดตามมาจากภพชาติใด รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่ข้าพาเจ้าได้กระทําล่วงเกินในปัจจุบัน,นชาตินี้ที่ระลึกได้ก็ดีที่ระลึกไม่ได้ก็ดีไม่ว่าท่านจะอยู่ในภพภูมิใดขอให้ท่านจงมาอนุโมทนารับเอาบุญกุศลที่ข้าพาเจ้าอุทิศให้ในครั้งนี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกตัวทุกตนทุกภพทุกภูมิ ขออานิสงผลบุญดังกล่าวนี้โปรดกลายเป็นทิพยสมบัติตามที่ท่านปรารถนาทุกประการเมื่อทุกท่านได้รับในบุญกุศลนี้แล้วขอจงมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าโปรดอโหสิกรรมหยุดการอาฆาตพยาบาทจองเวรอย่าได้เบียดเบียนข้าพเจ้าอีกต่อไป ขออธิษฐานใจให้ท่านได้ไปอยู่ในภพภูมิที่สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยอานิสงส์แห่งเมตตาจิตนี้ขอให้ท่านปราณีช่วยเปิดทางให้ข้าพเจ้าได้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาที่ข้าพเจ้ากำลังประสบอยู่ในขณะนี้ขอให้หมดไปให้สิ้นไปให้สูญไป ตั้งแต่การบัดนี้ที่ข้าพเจ้าได้กรวดนะ้ำฝากพระแม่ธรณีนี้ไปให้ด้วยเถิดสาธุ